ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในวงการคมนาคมทางรางด้วยการเปิดตัวรถดีเซลรางรุ่นใหม่ล่าสุดภายใต้ชื่อ DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นผลงานร่วมพัฒนาระหว่างภาครัฐและเอกชนไทยเพื่อยกระดับบริการรถไฟโดยสารให้ทันสมัยสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพในระดับสากลรถไฟรุ่นนี้ไม่เพียงเป็นพาหนะในการเดินทางแต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาติ แนวคิดการพัฒนา เพื่อคนไทยโดยคนไทย โครงการพัฒนา DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ มีเป้าหมายหลักคือการเพิ่มขีดความสามารถของระบบรางรองและรางสายหลักทั่วประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถรองรับรถไฟความเร็วสูงได้การใช้รถดีเซลรางที่สามารถวิ่งได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งหัวรถจักรช่วยให้การเดินทางในเส้นทางชนบทหรือเส้นทางรองมีความคล่องตัวมากขึ้น ที่สำคัญรถรุ่นนี้ถูกออกแบบและผลิตขึ้นภายในประเทศไทยโดยฝีมือวิศวกรไทย ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการลดการพึ่งพาการนำเข้าและเสริมสร้างอุตสาหกรรมระบบรางในประเทศอย่างมั่นคง ดีไซน์ล้ำสมัยปลอดภัยสบายตา DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในตัวรถใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงช่วยให้ประหยัดพลังงานและมีอายุการใช้งานยาวนานภายนอกได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลมขณะวิ่งความเร็วปกติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการให้บริการในเส้นทางระยะกลางและระยะไกลของไทย ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่นที่นั่งบุเบาะหนังเทียมคุณภาพสูงมีระบบแอร์เย็นสบายพร้อมจะแสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์อีกทั้งยังมีพื้นที่สำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัยในทุกตู้โดยสาร สมรรถนะและระบบควบคุมอัจฉริยะ หัวใจสำคัญของ DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ คือระบบขับเคลื่อนดีเซลไฟฟ้า ดี เอส Electric ที่ให้กำลังสูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิงพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้สามารถเปลี่ยนระดับความเร็วได้อย่างนุ่มนวลไม่สะดุดขณะเร่งหรือเบรก ระบบเบรกใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าร่วมกับลมอัด Air Opening Brake ซึ่งให้การตอบสนองที่แม่นยำและปลอดภัยสูงในกรณีฉุกเฉินยังมีระบบหยุดอัตโนมัติ Automatic Emergency Brake ที่สามารถตรวจจับความเสี่ยงล่วงหน้าได้ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างแบบเรียลไทม์พร้อมเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมกลางเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเฝ้าระวังปัญหาและบำรุงรักษาได้อย่างรวดเร็วทันเวลา รองรับทุกภูมิประเทศพร้อมเชื่อมโยงทั่วไทย ด้วยการออกแบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนให้เหมาะสมกับภูมิประเทศที่หลากหลายของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางภูเขาพื้นที่ราบหรือเส้นทางที่มีรัศมีโค้งแคบรถรุ่นนี้สามารถวิ่งได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัยตลอดเส้นทาง DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ ยังเหมาะสำหรับใช้งานในโครงการรถไฟฟ้าชานเมือง รางคู่ทั่วไทย ซึ่งกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยจะให้บริการในเส้นทางหลักเช่นสายเหนือสายอีสานและสายใต้รวมถึงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เช่นเชียงใหม่ ลำปาง ขอนแก่น อุดรธานีและกรุงเทพ ประจวบคีรีขันธ์ ก้าวใหม่ของการคมนาคมอย่างยั่งยืน DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการตอบโจทย์ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบให้ลดมลพิษทางเสียงและไอเสียอีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือไฮบริดในอนาคตได้ ยิ่งไปกว่านั้นการผลิตในประเทศยังช่วยลดปริมาณคาร์บอนฟุตพรินท์ที่เกิดจากการขนส่งชิ้นส่วนจากต่างประเทศ ส่งผลดีต่อทั้งระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนและเป้าหมายของไทยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามกรอบ พัฒนาอุตสาหกรรมไทยสร้างงานสร้างคน หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนอาจมองข้ามคือผลกระทบทางบวกที่ DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ มีต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในประเทศ เพราะโครงการนี้มีการจ้างแรงงานฝีมือกว่า สองพัน คนจากโรงงานประกอบหลักในภาคตะวันออก และมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบสู่ภาคการศึกษาโดยร่วมมือกับสถาบันอาชีวะและมหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมทั่วประเทศ เมื่อเยาวชนไทยมีโอกาสได้เรียนรู้และมีประสบการณ์จริงในการออกแบบสร้างและบำรุงรักษารถไฟ พวกเขาจะกลายเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนระบบรางไทยไปสู่มาตรฐานสากล เสียงตอบรับจากประชาชนและนักเดินทาง หลังจากนำไปทดลองวิ่งให้บริการในหลายเส้นทาง DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ ได้รับเสียงตอบรับในเชิงบวกจากผู้โดยสารอย่างต่อเนื่องผู้ใช้งานต่างชื่นชมในความสะอาดความเงียบของห้องโดยสารความนุ่มนวลขณะเดินทางและความตรงต่อเวลาในการให้บริการ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนความสำเร็จของการวางแผนและพัฒนาโครงการนี้อย่างรอบด้าน บทสรุป ความภาคภูมิใจของไทยสู่เวทีโลก DMU at หนึ่งศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟรุ่นใหม่ แต่คือผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศ ด้วยการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีการสร้างนวัตกรรมที่ตอบสนองต่อประชาชน และการผลักดันอุตสาหกรรมระบบรางไทยให้แข็งแกร่งและยั่งยืน รถไฟรุ่นนี้คือหนึ่งในก้าวสำคัญที่แสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขนส่งสาธารณะด้วยฝีมือของตนเองได้อย่างแท้จริง และเป็นการประกาศว่าระบบรางไทยกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อเชื่อมโยงทุกภูมิภาคให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างมั่นคงและยั่งยืน หากคุณสนใจข่าวสารและบทวิเคราะห์เชิงลึกด้านเทคโนโลยีคมนาคมและอนาคตของระบบรางไทยอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาคุณภาพจากเราในตอนต่อไป หากต้องการฉบับที่เหมาะสำหรับใช้พากย์เสียงหรือแปลงเป็นบทความข่าวโพสต์วิเคราะห์แจ้งได้เลยครับ